Container Showcase รีวิว ตู้บ้าน modular house ที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจะส่งที่อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นตู้รุ่น modular house ที่มียอดขายสูงสุดเหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานรีสอร์ทออฟฟิศครับ แบบมีห้องน้ำภายใน รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพาท่านผู้ชมมาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ โครงสร้างทั้งหมดจะเป็นเหล็กซิงค์เหล็ก wire flange นะครับ และก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้างเป็น TOA Krypton อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพโครงสร้างจะเป็นสีน้ำตาลครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวตู้ครับจะมีหูหิ้วสลับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้านนะครับ อยู่ตามมุมต่างๆ ของตัวตู้ ตัวผนังและหลังคาก่อนครับ ผนังและหลังคาจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase ISO Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีภายนอกสีขาว เคลือบสีภายในสีขาว และตรงกลางครับจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ และเป็นโฟมมาตรฐาน F เกรดก็คือเกรดสำหรับห้อง clean room ห้องผลิตอาหาร จุดไฟติดแต่ไม่ลามไฟครับ นี่คือคุณสมบัติของตัวฉนวนกันความร้อน ซึ่งเรานำมาใช้เป็นตัวผนังและหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาวกับตู้ใบนี้ครับ รายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ครับ ตัวตู้ขนาดกว้างนะครับ กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 และจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร แล้วก็ขอโทษทีครับ จะเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นกว้าง 3 เมตร ยาว 7 เมตร 20 และสูง 2 เมตร 50 ครับ รายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ใบนี้ที่เป็นด้าน 6 เมตรกันก่อนครับ ด้านหน้าครับจะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับให้ 2 ชุด กรอบอลูมิเนียมเป็นสีดำ แล้วก็มีตัวมุ้งลวดภายในให้เรียบร้อย การตกแต่งลายไม้เป็นลายเสี้ยนซ้อนร่องครับ ตัวนี้ทำเป็นตัวกันสาดในตัวสำหรับตัวกันสาดของหน้าต่างครับ ก็จะมีให้ 2 ชุดครับ 1 ชุดนี้แล้วก็ 1 ชุดนี้ มีการตกแต่งลายไม้ตรงกลางนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ด้านหน้าครับที่เป็นด้านทางเข้าครับ ก็จะมีเทเลเล็กๆเป็นการตกแต่งลายไม้เหมือนกัน แล้วก็จะมีการตกแต่งลายไม้ด้านข้างนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็น แล้วก็โคมไฟด้านบนนะครับ แล้วก็ลายไม้ด้านบน แล้วก็ฝั่งตรงนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำครับ ก็จะมีการตกแต่งลายไม้กรอบอลูมิเนียมต่างๆ เป็นสีดำทั้งหมด ประตูครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นบาน fix นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นบานเปิดนะครับ บานสวิงครับ ก็กรอบอลูมิเนียมสีดำกระจกนี่ครับ ผมเปิดให้ดูนะฮะ โคมไฟด้านหน้าครับ เป็นโคมไฟกิ่งมีให้จำนวน 2 ชุดคือ 1 ชุดตรงนี้ครับ และก็ 1 ชุดฝั่งนี้ครับ นี่คือรายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ 6 เมตรใบนี้ครับ ตัวตู้จะมีขาตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแผ่นเพจรองให้ นะครับสำหรับตั้งบนพื้นดินพื้นอะไรได้ปรับพื้นเรียบร้อยแล้วตั้งได้เลย มาดูด้านซ้ายของตัวตู้ครับซึ่งตู้ใบนี้ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งซ้ายและท่านผู้ชมสามารถสลับได้ว่าห้องน้ำจะไว้ซ้ายขวาได้หมดครับยกตัวอย่างใบนี้ฝั่งซ้ายระบบท่อต่างๆจะยื่นออกมาให้ฝั่งซ้ายทั้งหมดแล้วก็คือจ้ำน้ำภายนอกใช้งานได้ทันทีและจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ เนี่ยครับขนาด6นิ้วภายในห้องน้ำ1ชุด ระบบท่อต่างๆก็ไปถึงหน้างานท่านผู้ชมจำเทสได้เลยนะครับเพราะตู้เรามีการรับประกันให้อยู่แล้วครับ ส่วนด้านหลังครับด้านหลังตรงนี้จะมีในโซนห้องน้ำครับจะเป็นกระจกฝ้านะครับตรงนี้พร้อมตัวอลูมิเนียมสีดำให้ ก็ภายในภายนอกมองไม่เห็นซึ่งกันและกันให้แค่แสงสว่างเข้าครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด8นิ้วสำหรับในห้องใหญ่ครับ มาดูในตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ครับ 13,000 BTU อินเวอร์เตอร์ใหม่มก.เบอร์ 5 แล้วก็มีจุดต่อไฟภายนอกครับแบบกันน้ำตัวผู้ตัวเมีย power plug นะครับแล้วก็สาย ground แล้วก็แท่ง ground ให้นะครับ นี่ต่อ test ระบบอยู่นะฮะ ส่วนถ้าหันหน้าเข้าตู้ครับด้าน6เมตรฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านขวามือของตัวตู้ซึ่งจะมีตำแหน่งของหน้าต่างครับ หน้าต่างให้เป็น บาน fix นะครับคู่ล่าง แล้วก็บานกระทุ้งเปิดคู่บนครับ จะเป็นอย่างนี้ครับมีให้2ชุด ง่ายๆคือด้านล่างเป็นบาน fix ด้านบนเปิดรับลมได้ นี่คือรายละเอียดด้าน3เมตรฝั่งขวามือครับ ตำแหน่งอย่างที่ผมแจ้งไปประตูหน้าต่างแล้วก็สีสามารถเลือกได้นะครับ มาดู รายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับเพราะว่าตู้มีฉนวนกันความร้อนแล้วดังนั้นเขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้สังเกตจากเสียงภายนอกที่ผมรีวิวข้างถนนตอนนี้เสียงภายนอกไม่ได้เข้ามาในตู้เลยครับนี่คือคุณสมบัติที่ดีของโฟมตัวนี้ครับ มาดูรายละเอียดด้านประตูทางเข้าครับประตูทางเข้าครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเปิดเข้ามาก็เจอกับ หน้าต่างกันนะครับหน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสลับ นะครับกรอบมือสีดำพร้อมมุ้งลวดมีให้2ชุด เครื่องปรับอากาศครับเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ครับหน้าต่างครับที่อยู่ด้านข้างเมื่อสักครู่ก็เปิดออกไป นี่ลักษณะการเปิดนะฮะก็จะเปิดรับลมเข้าประมาณนี้ครับ ส่วนของตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์ครับพร้อม main circuit แล้วก็ circuit ให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ ปลั๊กคู่กาวครับเป็นของฮาโก้มีให้4ชุดนะครับ จะเดินระบบสายไฟเนี่ยจากด้านล่างขึ้นมานะครับเพื่อลดตัว ท่อนะครับให้น้อยลงครับมีให้4ชุดนะครับของฮาโก้หลอดไฟครับ สี warm white นะครับ4หลอดนะครับ โคมสีขาวตำแหน่งทางเข้าครับจากประตูเมื่อสักครู่จะมีสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ครับรีโมทเครื่องปรับอากาศใบรับประกันนะครับสวิตช์ปิดเปิดควบคุมหลอดไฟด้านหน้าแล้วก็โคมไฟด้านในพร้อมพัดลมดูดอากาศ test เปิดปิดครับปิดครับ เปิดครับ พื้นครับพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิล แล้วก็ปูทับนะครับหน้าด้วยกระเบื้องยางลายไม้ แล้วก็มีคิ้วบัวให้รอบตู้แล้วกันกระแทกให้นะครับตัวนี้ แล้วก็รายละเอียดห้องน้ำก่อนครับ ห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นขนาด 1.50 มคูณ 3 เมตร ประตูครับเป็นกระจกบานเลื่อนรางแขวนบนกรอบอลูมิเนียมสีดำกระจกฝ้านะครับ ซึ่งภายในภายนอกมองไม่เห็นซึ่งกันและกันครับ แค่ให้แสงสว่างเท่านั้น ภายในครับหลอดไฟครับเป็นโคมสี่เหลี่ยม2หลอดนะครับ แล้วก็พัดลมดูดอากาศสวิตช์ปิดเปิดด้านหน้าครับ test ปิดครับ test เปิดครับ เดินเข้ามาครับ พื้นครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้30คูณ30ปูสูงขึ้น1แถว อ่างเคาน์เตอร์ครับเป็นของโมย่าครับ แล้วก็มีตัวปลั๊กให้นะครับ แบบกันน้ำกระจกเงา ฝักบัวชำระครับ สุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ด ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ แล้วก็ราวแขวนผ้านะฮะข้างนอก ตู้กระจกอาบน้ำครับ พร้อมถาดรองอาบน้ำและช่องระบาย นะครับ อันนี้ก็จะมีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ของสตีเบล สายฝักบัวอาบน้ำครับ แล้วก็ที่วางสบู่ครับ ฟอร์เดนด้านในมีให้1ชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านนอกมีให้2ชุดครับ กระเบื้องเป็นแกรนิโต้30คูณ30ปูสูงขึ้น1แถว แล้วก็ช่องแสงที่ผมแจ้งไว้ครับที่พารีวิวด้านนอกเมื่อสักครู่คือตัวนี้ครับ ก็จะมองไม่เห็นซึ่งกันและกันนะครับ แค่ให้แสงสว่าง ประตูครับบานเลื่อนรางแขวนบนนะ สไลด์นะครับรางแขวนบน นี่คือรายละเอียดภายในห้องน้ำนะผมแพนดูอีกครั้งนะครับช้าๆก็มีให้ครบหมดแล้วครับ พูดง่ายๆว่าจ้ำน้ำจ้ำไฟภายนอกใช้งานได้ทันทีครับผม นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ Modular House ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 ใบนี้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ส่วนมากลูกค้านำไปใช้เป็นบ้านรีสอร์ทนะครับ หรือสำนักงานได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมและขายดี หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมขอขอบคุณคุณลูกค้า สำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้บ้านสไตล์ Modular House แบบมีห้องน้ำภายใน ฟรีแอร์และค่าขนส่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ